พามาชมไก่หนุ่มตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไก่ ลอยสองสี่สองห้านะครับ พ่อเป็น เยียยอดรักนะครับเยียยอดรักคือ พ่อพันธุ์จักรินลอยนะครับ ส่วนแม่เป็นแม่เยียนครนะครับ แม่เยียนครจะเป็นลูกสาเทพตัวชนล้านนะครับ แล้วก็บวกคู่เกิดแสนเปียวตัวชนล้านครับ ตัวนี้ถือว่าสายเลือดดีเลยครับ เสียดายรอยเล็กไปนิดครับ ใครมีรอยเล่นลองชมดูครับตัวนี้ สองสี่สองห้า ตัวนี้ชุดพี่ มีผลงานนะครับ ผมแบ่งไป ตัวนั้นน่าจะชนะหมื่นพันครับชุดพี่